โรงเรียนบ้านแกแกศึกษาวิทยา เยาวชนของเราคือความหวังของชาติ แต่ในมุมหนึ่ง ความอยากรู้อยากลองอาจพาไปสู่ทางที่ผิด
เฮ้ยเพื่อนทำไมวันนี้ดูเศร้าๆวะ
มีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยว่ะ
เรามีตัวช่วยนะเว้ย
มันจะดีเหรอวะ
ลองดูเพื่อน
เมื่อเห็นเพื่อนกำลังเดินผิดทาง เราควรทำอย่างไร เราควรช่วยเพื่อนหรือปล่อยผ่านไป
พวกนี้ต้องทำอะไรกันไม่ดีกันแน่ๆเลยอะ
ไปบอกท่านรองกัน ปะ ท่านรองค่ะ มีคนดูดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ห้องน้ำข้างหอประชุมค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามตรวจสอบดูค่ะ
เพราะความกล้าคือจุดเริ่มต้นของการป้องกัน
พวกเธอทำอะไร พากันแอบมาทำอะไรในห้องน้ำ ไหนในกระเป๋ามีอะไร ในมือมีอะไร นี่ไง แอบพากันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม งั้นไปที่ห้องรองผอ.เวลานี้เลย ตามมา นักเรียนรู้ไหม จากที่เพื่อนมาแจ้งว่าพบเห็นนักเรียนสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่บริเวณห้องน้ำ เราได้ไปตรวจสอบแล้ว โทษของบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายมากเลยนะคะ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ ตอนนี้เราเป็นเด็ก เรา ดูดบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อความคึกคะนองเพื่อความเท่ เลียนแบบรุ่นพี่ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควร นำมาเป็นแบบอย่าง เป็นสิ่งที่ไม่ดี แม้เพียงครั้งเดียว อาจทำให้ นำไปสู่การเสพติด และก็เป็นปัญหาสุขภาพระยะยาวนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเลือกเส้นทางชีวิตที่ปลอดภัย เริ่มต้นใหม่ มีอนาคตที่สดใสกันนะคะ
ร่วมกันสร้างโรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้าด้วยพลังของพวกเราทุกคน เพราะอนาคตที่สดใสเริ่มจากใจที่เข้มแข็ง เลือกไม่ลองบุหรี่ไฟฟ้านะคะ โรงเรียนบ้านแกแกศึกษาวิทยา ร่วมใจพัฒนาปลอดภัยไร้บุหรี่ไฟฟ้า